คุณผู้ชมครับขออนุญาตอัปเดตเรื่องราวของ urboytj นะครับหรือว่าพี่เต๋านะฮะที่มีการประกาศว่าตนเองเป็นไบโพล่าหรือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับคือล่าสุดฮะคือพี่โอ่งนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการของ urboytj นะครับได้ออกมาโพสต์แบบนี้ฮะ เนี่ยครับใครเห็นปอร์เช่สีเขียวทะเบียน 321 วิ่งผ่านไปทางไหนโทรหาผมหน่อยครับ 0855554764 นะครับซึ่งก็เผยภาพแชทออกมาเนี่ยฮะเป็นแชทที่คุยกับทาง พี่เต๋าเนี่ยครับคือทางพี่เต๋าเนี่ยจะเป็นแชทฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็นพี่โอ่งซึ่งเป็นผู้จัดการนะครับเนี่ยฮะกูเรียกมึงก็ไม่ให้กูมาสินะครับหมดเวลาแล้วขอบคุณนะรักมึงมากนะรู้ไหมนะฮะทางพี่โอ่งก็บอกไม่เอานะฮะใช้ชีวิตต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้เต๋านะครับคือทาง พี่เต๋าเองก็พิมพ์มาว่ากูไม่อยากอยู่แล้วนะฮะกูไม่มีเป้าหมายในชีวิตแล้ว มึงยังมีอยู่เลี้ยงแมวดีๆนะครับซึ่งนะฮะพอโพสต์นี้นะครับได้กระจายออกไปเนี่ยนะฮะหลายคนก็พยายามจะตามหานะครับบางคนก็มีการโทรแจ้งจสร้อยนะฮะหรือว่าเผื่อนะครับชาว โซเชียลหลายๆคนที่ยังไม่นอนนะตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ประมาณ 2:00 นผมเพิ่งมาเห็นนะครับก็ฝากกระจายข่าวด้วยนะครับถึง เนี่ยฮะรถปอร์เช่สีเขียวนะครับย้ำอีกรอบคือเป็นรถปอร์เช่สีเขียวนะทะเบียน321นะครับก็ให้โทรหาพี่เต๋าโทรหาพี่โอ่งได้เลยนะครับก็หลังจากที่ urboytj ได้เนี่ยฮะ ประกาศออกมานะครับเนี่ยฮะผมชื่อเต๋าทีเจนะครับก็ มาบอกอาการนะครับว่าเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่านะครับคือจริงๆแล้ว urboytj เนี่ยก็สร้าง ความสนุกสนานให้กับคนดูตลอดนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นแรปเปอร์ที่โอ้โห อันดับแบบต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าการที่อยู่บนเวทีนะครับกับอาการหลังจากลงเวทีมันคนละเรื่องกันนะครับซึ่งหลายคนที่ทำงาน entertain เนี่ยก็จะรู้ดีว่าเวลาที่อยู่บนเวทีเนี่ยเราก็ต้องแบบ สร้างความสนุกสนานให้กับคนดูนะครับก็ entertain เต็มที่แต่พอลงมาเนี่ย มันกลายเป็นว่าเป็นอีกชีวิตหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็ มีอาการแบบนี้เหมือนกันคือคนที่ทำงาน entertain เนี่ยจะรู้ดีนะฮะว่าเวลาอยู่บนเวทีเรา entertain เต็มที่แต่พอลงมาเหมือนเรามันจะมีอาการแบบไม่อยากคุยกับใครเหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ทุกคนต้องระวังตัวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะให้ทุกคน ใครที่ยังไม่นอนนะครับใครที่พอจะมีลู่ทางนะฮะที่พอจะแบบ ติดต่อนะฮะทางเรื่องของ เส้นทางนู่นนี่นั่นนะครับก็ช่วยกันกระจายข่าวนิดนึงฮะนะครับ ปอร์เช่สีเขียวนะฮะ3ทะเบียน321นะครับก็ฝากด้วยฮะ คือตอนนี้ในทวิตก็พยายามช่วยกันเต็มที่นะครับสงสารพี่เต๋ามากจริงๆนะครับขอให้ปลอดภัยนะฮะ